ว้าว ทุกคนน้องมาแล้วนะคะ เห็ดขอนสนของอร่อย สวีเดนจัดเป็นเห็ดที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการกินก็คือต้องต้มให้สุกจริงนะคะ เพราะว่าจัดเป็นเห็ดย่อยยาก แต่ทุกคนมันอร่อยมาก มันจะกรุบกรุบแล้วก็มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ขอเก็บแบบนี้นะคะ ถ้าเจอเห็ดขอนสนเก็บค่ะทุกคนอร่อย เอาไปแบบนึ่งจิ้มแจ่วตำน้ำพริกทำแหนมเห็ดหรือว่า ผัดกะเพราก็อร่อยค่ะทุกคนอร่อยมากนะ จัดเป็นเห็ดอร่อยมาก นี่นะคะ ส่วน มีพี่ๆน้องๆถามว่าแล้วเห็ดขอนสนน้ำผึ้งเป็นยังไง อันนี้ก็สีคล้ายๆเห็ดขอนสนน้ำผึ้งเลยค่ะ ดิฉันก็แยกไม่ออกเหมือนกันค่ะทุกคนไม่เคยเห็นสองชนิดเกิดใกล้กัน แต่ว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกันนะคะ เห็ดขอนสน นี่กำลังออกดอกเล็กๆนี่ของอร่อยนะคะ ทุกคนกินได้ค่ะ แต่ว่าลองกินดูก่อน เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรธาตุของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนกินย่อยยากก็คือจะปวดท้องนะคะ ลองกินนิดนิดนิดหน่อยหน่อยดูก่อน แต่สำหรับตัวดิฉันเองคือไม่มีปัญหาเลย อร่อยด้วย แต่ก็จะไม่กินแบบเยอะจนเกินไปนะคะ วันนี้ถ้าเห็น เราก็เก็บจ้า ออกแล้วออกแล้ว เห็ดขอนสน